ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เปิดความหมาย 7 ดอกไม้ การแต่งกระทง เสริมมงคลให้ชีวิตดี เสริมบารมี เปิดโชคลาภ ร่ำรวย เปิดมาแบบนี้ก็เพราะว่าใกล้จะถึงวันลอยกระทงแล้ว หลายคนก็น่าจะเริ่มเตรียมตัวหาอุปกรณ์ทำกระทง แต่นอกเหนือจากใบตอง หยวกกล้วยแล้ว สิ่งที่เราจะลืมไปไม่ได้เลยก็คือ ดอกไม้ที่จะใช้ตกแต่งนั่นเองค่ะ ซึ่งดอกไม้ที่นิยมใช้กันในการแต่งกระทง ก็มีอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่เราขอคัดดอกไม้ที่มีความหมายดีๆ เสริมสิริมงคล ปังๆ มาให้ทุกคนได้ฟังกันในบทความนี้ค่ะ โดยเราจะคัดมาให้ 7 ดอกไม้ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ไม่ยาก ถ้าอยากรู้แล้ว มาฟังกันเลยค่ะว่า มีดอกอะไรบ้าง ความหมายเป็นยังไง 1. ดอกบานไม่รู้โรย ถ้านึกถึงดอกไม้ แต่งกระทง หลายๆคนต้องนึกถึงดอกบานไม่รู้โรย เป็นอันดับแรกๆเลยใช่ไหมคะ นอกจากจะมีสีสันที่สวยงาม ตัดกับสีของใบตองแล้ว ยังทนต่อสภาพอากาศได้ดีมากๆด้วย และในส่วนของความหมายของมันก็คือเป็นดอกไม้ที่สื่อถึงความรักที่ยืนยาว ไม่มีวันร่วงโรย เหมือนกับชื่อของมันนั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากไปลอยกระทงกับคุณแฟนแล้วก็ทำกระทงที่แต่งด้วยดอกบานไม่รู้โรยไปด้วยนะคะ ความรักของเราและของคุณแฟนจะได้ยืนยาว ไม่มีวันร่วงโรย ทนต่ออุปสรรคมากมาย เหมือนกับเจ้าดอกบานไม่รู้โรยค่ะ 2. ดอกบัว มาต่อกันด้วยดอกบัวเลยค่ะ ดอกบัวเป็นดอกไม้ที่ใช้ในพิธีทางศาสนา ทางพุทธมากๆ เพราะดอกบัวมีความหมายถึงความบริสุทธิ์ จิตใจสงบ แถมยังมีสีสันหลากหลายมากๆ ซึ่งถ้าเอามาแต่งกระทง รับรองเลยว่าสวยงามแน่นอนค่ะ ในส่วนของความหมายในด้านทั่วๆไป ก็จะหมายถึงสายสัมพันธ์ของครอบครัวที่ยืดยาวเหมือนกันกับสายบัว นอกจากนี้ยังสามารถหมายถึงการเสริมสิริมงคลในด้านการงาน ความสำเร็จของชีวิต ใครที่กำลังจะสอบเข้ามหาลัย หรือสมัครงานอยู่แล้วก็ อย่าลืมใส่ดอกบัวลงไปในกระทงด้วยนะคะ 3. ดอกดาวเรือง อีกหนึ่งดอกไม้ที่จะขาดไปไม่ได้เลยจริงๆ นั่นก็คือดอกดาวเรือง นั่นเองค่ะ สีเหลืองสดใสตัดกับสีเขียวของใบตอง ได้แบบดี แต่นอกจากความสวยงาม ความหมายของเจ้าดอกไม้ชนิดนี้ ก็ดีงามไม่แพ้กันค่ะ เพราะเจ้าดอกดาวเรืองเป็นดอกไม้มงคลที่สื่อถึงความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า เมื่อนำมาประดับตกแต่งกระทงแล้วก็จะช่วยเสริมสิริมงคลในด้านการงาน และการเงินนั่นเองค่ะ ใครกำลังอยากให้การงานรุ่งรุ่งและเงินปังๆ กระทงก็จะช่วยเสริมสิริมงคลในด้านการงานการเงินนั่นเองค่ะ อย่าลืมใส่ดอกดาวเรืองกันลงไปด้วยนะคะ 4. ดอกเข็ม ดอกเข็มเป็นดอกไม้ที่มีลักษณะปลายแหลม เหมือนเข็ม เปรียบเสมือนกับความฉลาดหลักแหลม เราก็เลยนิยมนำดอกเข็มมาใช้ในการไหว้ครูนั่นเองค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็สามารถเอามาใช้ทำกระทงได้เหมือนกัน เพราะดอกเข็มมีสีสันที่หลากหลายเข้ากันได้ดีกับสีของใบตองอีกด้วย ในส่วนของความหมายก็คือจะเสริมการเรียนให้มันดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องขยันด้วย การเสริมสิริมงคลเป็นเพียงแค่ตัวช่วยเท่านั้น อย่ายึดมั่นเป็นหลักเกินไปนะคะ 5. ดอกกล้วยไม้สำหรับดอกกล้วยไม้นั้น นอกจากจะเป็นดอกไม้ที่ใช้เป็นไม้ดอกไม้ประดับบ้าน ให้สวยงามแล้ว ใช้ไหว้พระแล้ว ยังเป็นดอกไม้ที่เหมาะจะนำมาตกแต่งกระทงอีกด้วยนะคะ เพราะสีสันของดอกกล้วยไม้ มันตัดกับสีของสีเขียวใบตอง แล้วก็ยังมีความหมายดีๆ อย่างการเสริมสิริมงคล ในด้านความร่ำรวย ความรัก รวมไปถึงการทำให้อายุยืนยาว ไม่เจ็บ ไม่ป่วย หรือมีโรคภัยมากวนใจด้วยค่ะ ใครอยากจะเสริมสิริมงคลด้านพวกนี้ ก็สามารถใช้ดอกกล้วยไม้ได้เลยนะคะ 6. ดอกมะลิ เห็นชื่อ ดอกมะลิ อย่าเพิ่งคิดถึงวันแม่กันนะคะ เพราะจริงๆแล้วมันสามารถเอามาใช้ตกแต่งกระทงได้เหมือนกันค่ะ ด้วยโทนสีขาวของดอกมะลิ ตัดกับสีเขียวของใบตองเป็นอย่างดี ใส่ลงไปแล้ว เพิ่มความสวยงาม แถมยังมีกลิ่นหอมอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีความหมายดีๆ ที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่อง และเสริมสิริมงคลให้แก่ครอบครัวได้อีกด้วย ถ้าลอยกันหนึ่งกระทงต่อหนึ่งครอบครัว ก็ยิ่งทำให้เสริมสิริมงคลมากขึ้นไปอีกนะคะ ครอบครัวรักใคร่แน่นแฟ้น ยังไงก็แฮปปี้ค่ะ 7. ดอกกุหลาบ ปิดท้ายกันด้วย ดอกไม้ยอดฮิตในวันวาเลนไทน์อย่างดอกกุหลาบกันเลยค่ะ ดอกกุหลาบก็มีมากมายหลายสีนะคะ ซึ่งใครชอบสีไหนก็สามารถซื้อมาใส่ได้ตามใจเลยค่ะ ถึงแม้ว่าดอกกุหลาบจะฮิตในวันวาเลนไทน์ก็ตาม แต่เราสามารถเอาดอกกุหลาบมาใช้ตกแต่งกระทงได้เช่นกันนะคะ เพราะความหมายของดอกกุหลาบจะพูดถึงเรื่องของความรักที่มั่นคงสมบูรณ์นั่นเองค่ะ สามารถสื่อได้ทั้งความรักในแบบของแฟน ความรักของครอบครัว หรือความรักของเพื่อนก็ได้หมดเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีความหมายมงคลว่าช่วยทำให้ชีวิตราบรื่น เหมือนโรยด้วยดอกกลีบดอกกุหลาบ ครบทั้ง7ดอกแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้รู้ความหมายไปแล้ว อยากจะซื้อมาตกแต่งกระทงเลยใช่ไหมคะ แต่ก็อดใจรอให้ถึงวันทำก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบซื้อมามากเกินไป เดี๋ยวดอกไม้จะเหี่ยวซะก่อนค่ะ นอกจากความหมายดีๆ ในการนำมาตกแต่งกระทงแล้ว ถ้าเรานำมาปลูกในบ้าน ก็ยังช่วยเสริมสิริมงคลให้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครชอบดอกไหน อยากจะปลูกเสริมสิริมงคล ก็แนะนำเลยค่ะว่า ทั้ง7ดอกนี้สามารถปลูกได้หมดเลย แต่ก็ต้องดูแลดีๆด้วยนะคะ บางดอกอาจจะดูแลยากหน่อย พยายามเลือกให้เหมาะกับบ้านเราด้วยนะคะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้น เพื่อสืบสานและอนุรักษ์บทคาถา บทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ